คุณผู้ชมครับผมพาไปดูเหตุระทึกนะฮะที่สหรัฐอเมริกานะครับเครื่องบินเนี่ยคุณผู้ชมครับเขากำลังจะ
อืม
เดินทางไปทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าฮะพอทะยานเสร็จปุ๊บมันต้องมีการเก็บพับล้อใช่ไหม
ใช่ เวลานั่งบางทีเราจะรู้สึกนะได้ยินเสียงแก๊กขึ้นมา
เออปรากฏว่าล้อหลุดครับ
ฮะ
ล้อหลุดฮะ
เป็นล้อรีฟิลเหรอ
เหตุการณ์นี้ นี่คุณที่เรื่องจริง
หลุดจริงปะเนี่ย
หลุดจริงๆนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเกิดขึ้นที่สนามบินนานาชาติซานฟรานซิสโกในรัฐแคลิฟอร์เนียนี่ฮะนี่ฮะดูภาพเห็นไหมฮะ
ลำนี้ อุ้ย
เห็นไหมฮะ
เอ้า
นี่ฮะเครื่องบินนี้นะครับเป็นเครื่องบินโดยสาร Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับสายการบินแห่งหนึ่งแล้วกันนะ
เฮ้ย
นะฮะผู้โดยสารเนี่ยนะฮะก็มีทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบห้า คน ลูกเรือฮะมีอีก สิบสี่ คน เกิดเหตุอย่างที่เนี่ยฮะเห็นภาพเนี่ยฮะล้อเนี่ยฮะหลุดกลางอากาศในขณะที่กำลังทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับล้อเนี่ยร่วงลงมาครับไปโดนครับรถหลายคันที่อยู่บริเวณลานจอดรถของพนักงานภาคพื้นดินนี่ฮะ
โอ้โห ยังนึกเลยว่าจะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าล้อเขาใหญ่นะ และมีความแรงในการเหวี่ยงลงมา
โชคดีที่ไม่โดนคนนะ
โอ้
นะฮะไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะฮะทางโฆษกของสนามบินครับได้เปิดเผยเรื่องนี้ว่าอย่างนี้ครับ
โห พังหมดเลย ค่ะ
เครื่องบินลำนี้นะครับเป็นเที่ยวบิน สามสิบห้า ออกจากสนามบินนานาชาติซานฟรานซิสโกมุ่งหน้าไปยังเมืองโอซาก้าที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะ
ค่ะ
โดยหลังจากที่พบว่าล้อหลุดเนี่ยนนักบินครับได้นำเอาเครื่องบินลำนี้ฮะวกกลับมาจอด ที่สนามบินซานฟรานซิสโกแล้วก็อพยพนะฮะผู้โดยสารครับลงจากเครื่องบินอย่างปลอดภัย จากนั้นครับได้มีการเปลี่ยนเครื่องบินครับ ให้กับผู้โดยสารได้เดินทางไปยังจุดหมายปลายทางโดยไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตทั้งบนเครื่องบินและคนที่อยู่ภาคพื้นดิน ซึ่งเครื่องบินลำนี้ผลิตขึ้นเมื่อปี สองพันสอง ทางด้านโฆษกองค์การบริหารการบินแห่งชาติของสหรัฐ หรือว่า เอฟ เอ เอ เปิดเผยว่ากำลังมีการสอบสวนนะครับกรณีที่เกิดขึ้นว่าเกิดขึ้นด้วยสาเหตุอะไรเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นซ้ำอีกครับ
เห็นแล้วเสียวเนาะ ดีว่าหลุดไปล้อหนึ่งแล้วสามารถเขาเรียกว่าสติของนักบินนะนะเอากลับมาจอดได้เพราะยังเหลือล้ออื่นๆอยู่
อืม
เราเคยเห็นแบบว่าล้อมันต้องเป็นแนวตั้งอย่างนี้ใช่ไหมพี่ มีบางคลิปอะ
อืม
ล้อหันอย่างนี้อะมันเหมือนมันเอากลับมาไม่ได้อะ
อืม
ก็ต้องใช้สติในการนำลงจอดเหมือนกัน
น่ากลัวนะนึกถึงว่าถ้าหากว่าเราเป็นสองร้อยสามสิบห้าคนบนนั้นอะ
เสียวสิ
โอ้ใจแบบ
กัปตันต้องประกาศอยู่แล้วเนาะว่าเกิดเหตุ
ต้องต้องประกาศ
ต้องเกิดเหตุอะไรต้องประกาศ
ใจหายไปไหนแล้วไม่รู้ตอนนั้นอะ
แล้วหนูก็เป็นโรคอะไรไม่รู้คุณผู้ชม คุณพ่อคุณแม่เคยเป็นเวลาเปิดคลิปอะจะมันจะมีช่องบางช่องที่ชอบทำคลิปเกี่ยวกับเครื่องบิน เป็นการสืบสวนสอบสวนถึงอุบัติเหตุที่เคยเกิดขึ้นว่าเกิดจากอะไร
ครับ อืม
ชอบดูนะแต่ก็เดินทางด้วยเครื่องบินบ่อย
เออ
แล้วก็จะคิดตามอะไรเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอืมซึ่งเหตุการณ์ในอดีตจะบอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะคะเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับอุบัติเหตุเครื่องบินทั้งหลายเนี่ยเขาจะนำมาวิเคราะห์แล้วมาแก้ไขในปัจจุบันไม่ให้เกิดเหตุการณ์นั้นซ้ำ
ครับ ใช่ ใช่ ก็ดูไว้หน่อยก็ดี เป็นการศึกษา เราจะได้ทำตัวถูกเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น
อืม ค่ะแต่ก็ขออวยพรให้กับพวกเราแล้วก็ทุกคนอย่าเจอเหตุการณ์อะไรที่ทำให้ใจหายใจคว่ำเลย
เออ เออ
ขออยู่อย่างมีรอยยิ้มและมีความสุข
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เวลาขึ้นเครื่องบินอย่าไปนั่งใกล้พวกธรรมะธัมโมเยอะ
เขาชอบสวดมนต์ใช่ไหมแล้วเราจะรู้สึกไม่ดีหรอ
ใจคอไม่ดี
หนูว่าชิงหลับ
<laughs> เหรอ
หนูชอบนอนกินให้เสร็จกินให้อิ่มแล้ว
เออเออเหมือนกันเหมือนกัน
นอนเลยตื่นมาถึง
นอนดีกว่า
จะได้ไม่กังวล
เออ
อ่ะ
ครับ
เรื่องต่อไปนะคะเอามาพูดถึงท้องถนนกันดีกว่าเราไม่ได้รายงานเรื่องอุบัติเหตุกับกับข่าวนี้ท้องถนนมันก็จะมีเลนให้ข้ามถนนใช่ไหม
อืม
นอกจากคนที่ข้ามแล้วก็จะมีสัตว์ต่างๆที่เคยใช้ถนนในการข้ามอย่างพี่ก๊อฟเคยเห็นตัวอะไรข้ามถนนบ้างอะ
อ่าอ่าอ่า ก็ตัวเงินตัวทอง
เออแล้วเราก็จะขอ
เออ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 
ขอเลขหนูเคยเจองู
อ่างูก็บ่อย
งูเลื้อยข้ามแต่ที่เราเห็นบ่อยๆอ่ะน้องหมาน้องแมวเนี่ยบางทีก็ข้ามกันบ่อยๆนี่มีตัวนี้ข้ามแต่เป็นตัวที่ไม่รู้จะบอกว่าน่ารักหรือน่ากลัว
ก็ทั่วไปนะ หึอะไรอ่ะ
แล้วแต่คนมองเอาไปดูกันค่ะ นี่
โอ้โห
เป็นยังไงล่ะ จำมั่มเจ๊จริงนะน้องนาฮัง
โอ้โห กำลังอวบ
ไม่ใช่ตัวเงินตัวทองนะจ๊ะคุณผู้ชมนี่คือ
ครับ
จระเข้
โอ้โห
คือ ต้องเป็นจระเข้ตัวใหญ่มากด้วยไม่ใช่จระเข้น้อยด้วยนะจ๊ะ
แถวนั้นมีคนเดินอยู่ไหมผมอยากรู้
ก็ที่คนที่ถ่ายอยู่นี่แหละ
ฮะ
คือตรงนี้ก็เป็นพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพชร
ฮะ อ๋อ
คุณผู้ชมจังหวัดนครสวรรค์
ครับ
ซึ่งก็เป็นบึงที่เป็นบ่อน้ำจืดขนาดใหญ่นะคะของประเทศไทยเลยก็จะมีสัตว์และมีพันธุ์พืชน้ำจำนวนมากรวมถึงที่นี่คนรู้ว่าไปเที่ยวก็ต้องเจอจระเข้แน่นอนบอกเลยว่าธรรมชาติสุดๆนะเวลาเห็นผ่านแบบนี้บางคนก็อาจจะตกใจแต่ว่าโดยธรรมชาติเนี่ยนะคนก็จะนึกว่าเฮ้ยมันเป็นสัตว์ที่กินเนื้อ
เออ
ดุร้าย
ครับ
แต่คลิปนี้ถูกแชร์ไปหลายคนให้คอมเมนต์ที่แตกต่างออกไป
ครับ
อย่างเช่นบอกว่าหุยน้องตัวอ้วนมากเลย
เขาทำเสียงอย่างนี้เหรอตอนคอมเมนต์น่ะนะ
ทำเสียงอย่างนี้ สมมุติตอนคอมเมนต์เขามีอีโมจิไง
อ่าอ่าอ่า
หุยน้องตัวอ้วนมากเลย
อ๋ออ๋อคุณดูจากอีโมจิ
บางคนบอกว่า ใช่ใช่
น่าจะเป็นเสียงนี้อ่าอ่า
ใช่บางคนบอกว่า นุชรอเราข้ามถนนแป๊บนึงนะ
อ่า
แล้วนุชค่อยมาเออบางคนบอกถ้าเดินเท่มากเลยเจ้าชลวันเออ
ครับเออ เออ
ในขณะเดียวกันอีกมุมในความเป็นห่วงก็มี
ฮะ
บางคนบอกเฮ้ยแล้วถ้าเราไปเที่ยวเจออย่างเงี้ยมันจะวิ่งเข้าหาเราไหมควรจะมีรั้วกั้นไหมมันน่ากลัวหรือเปล่า
คุณจะกั้นยังไงตรงนั้น
ไม่รู้ว่าสิ
<laughs> คุณจะกั้นยังไง
ก็กั้นเขตไม่ให้มาเดินข้ามถนนน่ะ
คุณจะกั้นยังไง
เออบางทีเดินกินขนมเพลินๆไม่ได้มองอ่ะ
เอาเขาก็เลี้ยงแบบว่าเปิดอ่ะเป็นธรรมชาติอ่ะเราก็อยู่ให้ห่างนั่นแหละถูกต้องที่สุดแล้ว
อ่า ใช่ ถูกต้อง เอามาเคลียร์กันหน่อยเพราะว่าล่าสุดผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าให้สัมภาษณ์กับเรื่องนี้ไว้นะคะบอกว่าบริเวณดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่เส้นทางสัญจรของจระเข้ค่ะ
ครับ นั่นไงเห็นไหม
เออและจระเข้ในเมืองบรเพชรเนี่ยที่ผ่านมาไม่เคยทำร้ายใครที่สำคัญบางคนบอกจระเข้สู้คนใช่ไหมแต่จริงๆแล้วนิสัยของจระเข้โดยเฉพาะที่เนี่ยกลัวคน
อืม
ต้องเงียบๆนะไม่มีเสียงนะเขาถึงจะกล้าเดินออกมาข้ามถนนแบบนี้นะถ้ามีคนพลุกพล่านหรือมีรถวิ่งผ่านเขาจะไม่ออกมาเด็ดขาดเลยนะคะแต่
เห็นไหม เออ
ที่สำคัญเขาก็จะมีกฎไปที่ไหนทำตามกฎของที่นั่นที่นี่ก็เหมือนกันเมื่อคุณเข้าไปในเขตนี้แล้วเขาจะมีกฎให้คุณทำตามแบบของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดไม่ใช่คุณเดินสุ่มสี่สุ่มห้าไปแบบริมบ่อเลยหรือว่าไปในเขตที่เขาห้ามเข้าจริงๆ
ครับ อืม อืม ครับ
ก็จะไม่เกิดอันตรายปัจจุบันมีประมาณสามสิบห้าตัว
เออถึงบอกไงคือเขาก็ใช้ชีวิตตามธรรมชาติ
ที่นี่ อืม
เราอย่าไปรบกวนเขาแค่นั้นแหละ ก็ปลอดภัยดี
ไม่ใช่เอาไม้ไปไล่แย่ไปอยากลองดูความกล้าอย่างนี้ไม่ต้องหรอก
ใช่ เออเนี่ยเห็นไหมเขาก็ไปของเขาเนี่ยเขาก็เดินแค่เดินข้ามฝั่ง
แล้วน้องกินยังไงมีเจ้าหน้าที่ให้อาหารแน่เลยเนาะอย่างนี้หรือว่าตามธรรมชาติ
เอาคุณเขาก็ตามธรรมชาติ เขาก็มีอะไรกินของเขา
หากินตามธรรมชาติหากินเองเหรออ๋อไม่มีสัตว์น้ำสัตว์อะไรอยู่ในบึงอะเนาะ
เออ เออ ใช่เขาอาจจะไปหาแฟนเขาก็ได้
เออ เออแฟนอยู่อีกฝั่งนึง
บ้านน้องอยู่ฝั่งกระนู้น
บ้านจระเข้ตัวเมียอยู่ฝั่งกันนี้
หัวสะพานอะไรเนี่ย
พี่ปูมาหนูก็ต้องร้อง
<laughs> ทำไมเนื้อเพลงยาวจังเลยอะ
เออน่ารักดีแต่ก็ป้องกันความปลอดภัย
เออ เนาะ เออ
นะจ๊ะ
อ่ะเห็นความน่ารักของจระเข้ไปแล้วไปดูความน่ารักของสัตว์น้อยน่ารักที่อยู่ที่ออสเตรเลียกัน
รู้เลย
อะไร
จิงโจ้
อ่าถูกต้องนะฮะ ถ้าหากว่าเจอหนึ่งตัวน่ารักไหม
น่ารักสิมันกระโดดดองดองดอง
อ่าสองตัวน่ารักไหม
น่ารักมียิ่งมีลูกในกระเป๋านะดังดังดัง
สิบตัวพอไหวไหม
สิบตัวก็ยังโอเคมันเห็นไว้ในสวนสัตว์
เออแล้วถ้ามาทั้งหมดนี้เอายังไงดี
ทั้งหมดไหนล่ะ
อ่ะลองชมสิฮะ
คืออะไรอ่ะ
อ่ะดูฮะ
หูเป็นฝูงเลยอ่ะ
ครับผมคุณผู้ชมครับภาพที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่ภาพจากภาพยนตร์เรื่อง
หุย
Jurassic Park
เหมือนภาพจากจูราสสิกมาก
นะฮะ เหมือนไหมล่ะเหมือนไหมคุณดูเอาแล้วกันกระโดดกระเด้งกันมาอย่างเงี้ยเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่นครเมลเบิร์นนะฮะของออสเตรเลีย
ค่ะ
นะฮะน้องนอนนะฮะวิ่งกันฮะให้พึบให้ภาพที่สนามกอล์ฟแห่งหนึ่งนะฮะคนเห็นตกใจตะโกนว่าอะไรคุณลองทาย
เออเฮลมี
ไม่ใช่
เออจิงโจ้บุกเมือง
ไม่ใช่
อะไรคะพี่
ตะโกนออกไปว่า
ว่า
ระวังเหยียบลูกกอล์ฟนะเดี๋ยวมันต้องตีใหม่ไงต้อง
อ๋อ เดี๋ยวมันเคลื่อนจุด
ครับต้องไปเริ่มใหม่นี่เขาตะโกนอย่างนี้จริงๆบอกจิงโจ้
บอกจิงโจ้ จิงโจ้ก็กระโดดข้ามให้
เออเขาเขาอาจจะแข่งกันอยู่ไงนะฮะเขาบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนะเคยเกิดขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ออกมากันเยอะแบบนี้นี่แหละนะฮะในรัฐควีนแลนด์นะฮะหลายๆคนก็เลยบอกว่าเอ้ยเป็นไปได้ไหมหน่วยงานรัฐเนี่ยไปดูแลหน่อยมีวิธีป้องกันยังไงบ้างไม่ให้น้องวิ่งออกมาแบบนี้
อืม ค่ะ
แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยทางรัฐบาลของเขาเนี่ยเขาก็เอาพวกไอ้ลวดอะไรพวกนี้ไปขึงแล้วนะผู้ชม
กันแดดแล้วล่ะ
แต่น้องก็มาได้อยู่ดี
น้องเป็นสัตว์ที่แรงเยอะมากคุณผู้ชมเคยเห็นกล้ามเนื้อเขาป่ะ
ใช่ ใช่
ให้ต่อย
นักมวยดีๆเลยอ่ะ
ยังล่วงเลยนะ
เออ
กระโดดถีบทีหงายท้องเลยนะจิงโจ้อะ
นี่แหละนะฮะทำไมถึงเยอะขนาดนี้เพราะปัจจุบันนี้จิงโจ้นะครับมีประชากรอยู่ทั้งหมดหนึ่งล้านหกแสนตัวครับ มีคนถึงบอกไงว่าถ้าหากว่าคุณไปเที่ยวออสเตรเลียเนี่ยถ้าหากว่าคุณไม่เจอจิงโจ้
แปลก
ถือว่าแปลก
ต้องเจอ
ต้องเจอ
หมีโคล่าอาจจะยาก
เออ
จิงโจ้เนี่ยต้องเจอแน่ๆล้านกว่าตัวโอ้โห
ต้องเจอบ้างอะ ล้านกว่าตัวคุณผู้ชมเนี่ย แต่นี่ดีว่าเขาคุ้นชินนะเป็นผมผมวิ่งกลับโรงแรมแล้วขึ้นเครื่องกลับเมืองไทยเลยนะ
พี่ไปอยู่กลางฝูงตายได้นะถ้าพชเลอร์ทาร่าไปแบบสวนกับเขาอ่ะ
เออแล้วผมก็กลัวแบบเกิดเหตุการณ์อะไรไม่ดีป่ะเฮ้ยทำไมสัตว์วิ่งหนีขนาดนี้อะไรเงี้ย
เออ พี่คิดเหมือนหนูเลยมันต้องมีเหมือนจูราสสิกพาร์คตัวใหญ่วิ่งมาข้างหลังอ่ะ
โอ้ เราดูหนังมาเยอะไง
มันเลยหนีไง
เราเพอเจอร์
เราไม่ใช่คนพื้นที่
ครับผม เอออ่ะเอามาให้ดูกันนะครับ
เออ อ่ะต่อไปเป็นเรื่องของการรักษาสุขภาพกันบ้างดีกว่านะคะแล้วก็เป็นเรื่องของการกุศลด้วยลีลาศการกุศลรักฟันปันน้ำใจปี
ครับ จ้ะ ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องราวของการให้กันบ้างฟันเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องดูแลไม่แพ้สุขภาพกายเลยนะคะในส่วนผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสเนี่ยอาจจะเข้าไม่ถึงไม่มีเงินในการรักษาฟันการดูแลสุขภาพช่องปากทำให้คนไทยทุกภาคส่วนได้มีสุขภาพฟันที่แข็งแรงจึงนับว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆค่ะ ตอนนี้นะคะมูลนิธิคณะทันตแพทยศาสตร์มหิดลนะคะร่วมกับสมาคมศิษย์เก่าทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะจัดงานลีลาศการกุศลรักฟันปันน้ำใจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะขึ้นณโรงแรมเบิร์กลีย์ประตูน้ำค่ะหาทุนช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้และด้อยโอกาสเพื่อผู้ป่วยยากไร้และด้อยโอกาสในการรักษาโรคในช่องปากขึ้นค่ะคุณผู้ชมโดยมีศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณทันตแพทย์นิติพันธ์จีรแพทย์นายกสมาคมศิษย์เก่าทันตแพทยศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะมีการขึ้นกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานนะคะจากนั้นศาสตราจารย์คลินิกดรนายแพทย์ทันตแพทย์ศิริชัยเกียรติถาวรเจริญประธานกรรมการบริหารมูลนิธิคณบดีคณะทันตแพทยศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยมหิดลและประธานการจัดงานก็มีการรับมอบเงินบริจาคนะคะ แล้วก็ยังมีคุณจรินทร์สุมานนท์ค่ะประธานฝ่ายหารายได้กล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมบริจาคในครั้งนี้ค่ะก่อนที่จะเริ่มเปิดฟอร์เต้นรำคุณผู้ชมโดยมีทันตแพทย์หญิงสุนีจึงวิโรจน์สมาชิกวุฒิสภาร่วมเปิดฟอร์เต้นรำในครั้งนี้ด้วยนะคะ สำหรับเงินที่ได้รับจากการสมทบทุนบริจาคในครั้งนี้นะจ๊ะก็จะนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้และด้อยโอกาสค่ะยังเป็นส่วนหนึ่งที่จะนำไปช่วยเหลือนักศึกษาคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลที่ขาดทุนทรัพย์ในการเรียนอีกด้วยไปฟังรายละเอียดเกี่ยวกับงานครั้งนี้กันค่ะ
ก็การตอบรับดีเยี่ยมเลยครับ ก็เป็นการจัดที่เราจัดทุกปี การจัดเพื่อการกุศลนะครับ ซึ่งการกุศลนี้เนี่ยก็เพื่อ เอารายได้เนี่ยมาช่วยในเรื่องของผู้ป่วยยากไร้ รวมทั้งนักศึกษาที่มาเรียนทางทันตกรรม ไม่ว่าทันตแพทย์ ผู้ช่วยทันตแพทย์หรือช่างทันตกรรมทั้งหลายที่มีปัญหาทางด้านทุนทรัพย์ในการเรียน ซึ่งสิ่งต่างเหล่านี้ก็จะทำให้สังคมเราเนี่ยได้รับการรักษาดูแลทางทันตกรรมได้ดีขึ้นนะครับ
ดีใจวันนี้ ได้ มีคนมา บริจาคกันมากมาย ดูแล้วก็ชื่นใจ ก็ดีใจที่ทำให้ มูลนิธิทันตกรรมมหิดล ได้มีทุน ช่วยเหลือผู้ป่วยที่ยากไร้ดีใจมากๆค่ะ
อยากให้ประชาชนทุกท่าน ได้ช่วยกันสนับสนุนโครงการนี้ เพราะว่าโครงการนี้เป็นการช่วยประชาชนโดยตรงนะคะ และก็อยากจะทำ ต่อเนื่องทุกๆปี มูลนิธิคณะทันตแพทยศาสตร์มหิดล สิ่งที่เราขาดก็คือปัจจัยในการสนับสนุนค่าใช้จ่ายต่างๆ ในการรักษาฟันของคนไข้ผู้ป่วยยากไร้ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะบางทีเรามีทุนในเวลาไปรักษาทียังใช้เงินสูงเลยและคิดดูคนที่ไม่มีโอกาสจริงๆได้ทุนตรงนี้ไปก็ไปช่วยเหลือเขาได้
ครับ ใช่ใช่ อ่ะผมมีหนึ่งข่าวนะฮะน่ารักน่ารักมาฝากกันหนูน้อยคนนี้นะครับชื่อว่าณัชชาอายุสองขวบ
ค่ะ ดูปากนัชชานะคะ
อืมคนละณัชชากันนะฮะน้องเนี่ยชอบเล่นไอ้ตู้คีบตุ๊กตามากๆคุณผู้ชม
อ๋อ เหมือนพี่ก๊อฟเลย
ใช่ผมก็ชอบเหมือนกันแต่น้องเซียนกว่าผมเยอะ
พี่ก๊อฟก็ชอบ จริงเหรอ
เดี๋ยวคุณลองดูคลิปนี้
จับได้เหรอ
ลองชมฮะ
เอาออกมาหน่อยออกมาหน่อยออกมาหน่อย
ดึงออกมาลูกดึงออกมา
โอเคซ้ายหน่อยโอเค วิล็อกสวยวุ๊บ อุ้ยช้า
<laughs>
ไปสามแล้วยังไม่ได้เลยตัวเนี้ย
เออ เออคุณผู้ชมดูสิ
เอ้ย
ดูแล้วก็มีเสียงหัวเราะมีรอยยิ้มนะ
คือ
นะคือชื่นชมกับความสามารถของน้องเขาแล้วก็ความน่ารักของน้องอ่ะน่ารักจังเลยนะคุณแม่บอกว่าปกติเนี่ยนะฮะไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครั้งนี้ก็ลองถ่ายซะหน่อยปรากฏว่าถ่ายปุ๊บน้องคิดได้พอดีน้องหยอดไปแค่
น่ารักอะ
สามสี่ เหรียญเอง
เราได้อุ้ยเรานี่หลอดเป็นสิบเหรียญ
นี่หยอดแค่ สามสี่ เหรียญนะฮะปกติชอบคีบกันทั้งบ้านนะฮะคุณแม่บอกว่าน้องคีบมาได้เยอะแล้วประมาณสิบตัวครับ
น้องน้อง
เซียนตัวจริง
น้องเก่งนะ
เนี่ยฮะคุณแม่บอกว่าเดี๋ยวจะต้องทำตู้แล้วที่บ้านเก็บเป็นจริงเป็นจังเลยคนไปแซวกันเต็มเลยบอกโอ้ยคีบมาทั้งชีวิตไม่เคยได้เลยลูกเอ้ย
จริง
อิจฉาจังเลยลูก
อ่ะเก่งมากอ่ะปิดท้ายด้วยรอยยิ้มแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมแหละนะคะ
ครับ
ZAAB TODAY หมดเวลาลงแล้วจ้ะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้เราส่งลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ